ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตอนเย็นๆก็เดินมาเจอนกยูงครับ นกยูงตัวสวยๆเดินตามทางไปนะครับ ก็ ถามเขาว่าเขาจะไปไหนเขาก็ไม่ตอบนะครับเขาหามาจำเลืองแล้วก็เดินไปครับ บรรยากาศในช่วงเย็นครับข้างสองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ครับต้นไม้เยอะ ก็ลองดูครับว่าเขาจะเดินไปไหนครับ เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมลากหางเขาไปนะครับ ลากหางซึ่งก็ เป็นตัวผู้ครับสำหรับนกยูงตัวนี้แต่ ในช่วงเย็นอย่างนี้เขาจะไปไหนครับมาชมกันนะครับ ครับนี่บรรยากาศของเขาที่เขาเดินเขาจะเป็นเดินเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยนะครับ ก็หันมองซ้ายมองขวา แต่ก็เดินด้วยความชำนาญของเขานะครับ เดินเล่นในช่วงเย็น มีความสุขของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ สดใสสดชื่น สำหรับหน้านี้ต้นไม้ใบหญ้าเขาก็จะมี ความเขียวครับ ความเขียวขจีขึ้น ก็เหมาะที่นกเขาจะมีความสุขในการที่จะอยู่อาศัยครับ ก็คงจะเดินไปที่ทำงานนะครับ ที่ทำ พญานาคนะครับ คิดว่าเขาคงจะเดินไปหาอาหาร ซึ่งก็ ตอนเย็นๆเขาก็จะให้อาหารนะครับ ฝั่งโน้นครับ นกยูงสวยๆหลายตัวนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี เป็นตัวเมียตัวเมียก็เยอะนะครับ ก็จะมีอยู่ข้างในป่าเขาก็จะอยู่กันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับนกยูงที่จะอยู่ใน ที่ ที่ควรอยู่ก็คือในป่าแห่งนี้ครับเป็นที่วัดป่านะครับ ก็ไปอาศัยได้อยู่ได้อาศัยนะครับ ก็ออกลูกออกหลานกันเยอะนะครับ ก็คนก็ไม่ได้เอามาเลี้ยงนะครับ เขาก็จะออกลูกออกหลานกันตามธรรมชาติครับ ก็เป็นเมตตาธรรมนะครับสำหรับสัตว์ หลายชนิดหลายอย่างที่อาศัยอยู่ก็มีที่อาศัยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะครับ ความเมตตาต่อกันและกันนะครับสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะล้วนจะอยู่ร่วมกันได้ด้วยผาสุกครับ ก็จะเดินตามไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีๆเย็นๆนะคะก็พามาให้ชมพอดีไม่มีคลิปพอดีเดินมาเจอนกยูงพอดีครับ เราก็จะเดินเล่นครับฝั่งโน้นก็จะมีอยู่นะครับ อาจจะเป็น มากินอาหารในฝั่งที่ เขาให้เขาก็จะกินจำพวก แมลงบ้างนะครับเป็นอาหารเป็นข้าวเป็นข้าวสารข้าวเปลือกเขาก็กินนะครับ กินเหมือนไก่นะครับ ลักษณะเดียวกัน แต่ที่แปลกก็คือเขาไม่บินนะครับ เพราะว่าเขาบินไม่ได้ครับ นกเขาบินไม่ได้ เขาจะ บินได้ระยะสั้นคล้ายๆกับไก่นะครับ ก็จะมีปีกไว้โชว์ครับ ความสวยความงามของเขาตัวผู้เขาจะ โชว์ตัวเมียด้วยการที่จะแผ่รำแพนครับ รำแพนเขาก็จะสวย เวลาที่เขา โชว์ความสวยงามครับนี่ครับมาถึงแล้วครับ มาถึงก็ไม่มีเพื่อนแล้วครับโอ้มีอยู่ตัวหนึ่งครับฝั่งโน้นมีอยู่ตัวหนึ่ง เป็นตัวผู้เหมือนกันครับ หางยาวนะครับถ้าตัวหางยาวนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่มี วัยรุ่นเต็มตัวแล้วนะครับหนุ่มเต็มตัวแต่ถ้าหางมันสั้นหน่อยเขาก็จะเป็นเด็กๆอยู่นะครับ ก็จะมาหาอาหารตัวนี้อยู่ก่อนแล้วครับตัวนี้เขา น่าจะอิ่มแล้วนะครับ ปกติก็จะเยอะอยู่นะครับแต่ตัวที่เดินมาเมื่อกี้เขา อาจจะมาช้ากว่าเพื่อนนะครับจะมีเหลือให้กินไหมครับ สำหรับตัวที่อยู่ก่อนก็คงจะอิ่มไปแล้วนะครับตัวเมียเขาก็หายไป แสดงว่าเขาอิ่มกันแล้วเขาก็กลับครับเหลือตัวที่มาช้ากว่าเพื่อนครับ มาหาอาหารกินครับก็จะโรยอาหารตรงนี้ ซึ่งก็ บรรยากาศดีนะครับในเย็นๆนะครับ ก็เป็นนกยูงสีสันที่สวยงามนะครับสำหรับนกยูงสวยสวยก็จะมีตัวเมีย ซึ่งตัวสีขาวครับตัวเมียจะเป็นตัวสีขาวมีอยู่ 2-3 ตัวนะครับยังหาตัวไม่เจอ ซึ่งอาจจะอยู่ข้างในนะครับ แต่เขาก็จะเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะตกใจครับ เป็นสัตว์ที่ มีความตกใจเวลาที่เขาตกใจกลัวเขาจะร้องเสียงดังมากครับ เสียงเขาก็จะแปลกๆไปนิดหนึ่งตรงที่ว่าคล้ายกับแมวครับ หรือว่าคล้ายกับ หลายสัตว์นะครับที่คนบางคนเขาก็คล้ายกับ แมวร้องครับ ก็ชมนกยูงสวยๆครับทุกท่านครับ แต่สำหรับกลุ่มนี้เขาจะเชื่องกับคนนะครับเขาจะไม่ค่อยกลัวนะครับอิ่มแล้วครับตอนนี้อิ่มแล้ว ก็เดินกลับแล้วครับเดินกลับ ไปนอนครับเขาจะนอนบนต้นไม้ครับ บนต้นไม้เขาก็จะนอนอยู่ก็จะ นอนอยู่สูงเหมือนกันนะครับ นอนข้างในนู่นนะครับ นี่ครับตัวนี้เขาก็ยัง หากินอยู่เลยครับมาหลังเขาครับเพื่อนเพื่อนไปหมดแล้วครับ แต่คิดว่าอาหารเขาคงจะอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเพราะว่าข้างในเขาจะมีแมลงมี หลายอย่างนะครับเขาก็หากินไป ที่ทำพญานาคที่ทำงานนะครับ บรรยากาศเย็นๆในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ สุดยอดเลยในความที่เป็นบรรยากาศสดใสตามท้องไร่ท้องนาก็จะมีข้าวครับ ตรงนี้ก็จะหว่านข้าวนะครับ ข้างนอกนะครับ วันนี้ก็ชมนกยูงสวยๆนะครับ ทุกท่านครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ